ถึงช่วงนี้แหละระหว่างเนาะอ่ะเชิญนำเสนอ อ่ะเดี๋ยวรอ
อันนี้พูดเลย
คะ
ค่ะ ช่วงระหว่างกิจกรรมนี้เราก็จะมีการดำเนินงานสามสามก้อนนะคะจะมีการติดตามโครงการ
เอ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงกล้วยต้องดูเบอร์ค่ะ
มีการหนุนเสริม แล้วก็ ทำหลักสูตรพัฒนาทักษะชีวิตนะคะ
ได้ค่ะ
เพื่อตอบวัตถุประสงค์ของโครงการใหญ่ แล้วก็ในช่วงการ
อ๋อ ค่ะ
ติดตามโครงการค่ะ เราก็จะมีการติดตามพูดคุยทางโทรศัพท์
อ๋อค่ะได้
ติดตาม
ได้ได้ค่ะ
จากเอกสารการเงิน แล้วก็เอกสารวิชาการ แล้วก็
ค่ะ
ความก้าวหน้าของโครงการนะคะ ในขั้นแรกเราก็จะมีคุยคุยก่อนว่าน้องทำอะไรไปถึงไหน ถ้าเขาบอกว่าทำไปแล้วหนึ่งสองสามเราก็ใช้ให้เขาส่ง รายงานเข้ามาค่ะว่าเออทำอะไรยังไง หรือไม่ก็เราเช็คตามแผนว่าน้องกลุ่มนี้จะมีกิจกรรมวันที่นี้นะ เรื่องเช่นโรงเรียนท้องนาจะมีการหว่านกล้าในวันที่นี้ ถ้าน้องยังไม่ประสานเราก็ประสานกลับว่ากำหนดการยังเป็นเหมือนเดิมไหม ถ้าเปลี่ยนแปลงเขาต้องแจ้งเราล่วงหน้าว่าจะอะไรยังไง เพราะเขาแจ้งว่าจะมีกิจกรรมเราก็จะลง ไปดูกิจกรรมเขาอะค่ะ แล้วก็สองเราก็จะลงพื้นที่ ก็เหมือนที่ว่าค่ะ เวลาน้องทำกิจกรรมเราก็จะลงพื้นที่
แป๊บนึงนะครับตอนโทรเนี่ยโทรกี่ครั้งยังไงต่อโครงการแล้วแล้วทำไมถึงเลือกใช้วิธี
วิธี
โทรเรื่อยๆ
โทรศัพท์
ค่ะ จะโทรเรื่อยๆเลยค่ะ ตอนแรกก็จะคุยว่าทำอะไรไปถึงไหนเพื่อให้เขาเหมือนกลัวว่าน้อง
อ๋อ
ไฟจะตกอะค่ะ เหมือนว่าพอเราปล่อยเขาไปแล้วเหมือนบางทีเขาไปเจอกิจกรรมใหญ่ๆของโรงเรียนจะไม่มีเวลาเขาก็จะดาวจะเจออย่างนี้เยอะค่ะ จะดาวเราก็จะคุย
เสริมเสริมมินีนิดนึงก็คือที่เราบอกว่าแบ่งพี่เลี้ยงแต่ละโครงการนะคะเหมือนกล้วยดูแลเจ็ดโครงการมินีดูแลแปดโครงการคือในเจ็ดโครงการเนี้ยเราก็จะมีธงของเด็กที่เป็นธงอยู่แล้วทีนี้พี่เลี้ยงแต่ละโครงการก็จะดูเลยอะค่ะว่าตอนนี้น้องจะทำอะไรตอนนี้น้องจะทำอะไรตอนนี้น้องจะทำอะไรแล้วก็พี่เลี้ยงจะเป็นคนที่ที่จะประสานที่จะคอยเช็คคอยโทรว่าน้องถึงไหนแล้วน้องจะทำอะไรน้องจะอะไรยังไงเมื่อไหร่
ก็คือยึดตามอันนี้เป็นระยะโทรตามเนี้ย
ยึดตามธงแต่แต่ค่ะแต่ว่าถ้าน้องเปลี่ยนแปลงเนี่ยเราก็จะ จดไว้ว่าอ๋อน้องเปลี่ยนแปลงไปเป็นวันนี้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วก็ถ้าสมมติว่าเราลงไปได้ไม่ติดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะไป ในวันที่เป็นเรา
โอเคก็อาจจะหมายความว่าตามเพื่อที่หนึ่งคือกระตุ้นไฟไม่ให้ตกเนาะสอบถามปัญหาต่างๆนานาว่าเออมันติดขัดกับโรงเรียนไหมใช่ไหมครับ
ค่ะ
อันที่สองก็คือเพื่อให้ทราบ schedule น้องว่าจะทำอะไรวันไหนอะไรยังไง
ใช่ใช่
เนี้ยเนาะแล้วก็ช่วยในการแก้ปัญหาแล้วก็กระตุ้นไปด้วยอ่ะต่อเลย
ค่ะ ต่อมาเราก็ลงพื้นที่ ซึ่งวันเหมือนว่าน้องแจ้งว่าเขาจะมีกิจกรรมอะไรวันไหน เราก็จะลงไปกับน้อง เราลงไปทำอะไรหนึ่งเราดูกระบวนการจัดกิจกรรมที่ตอบวัตถุประสงค์โครงการค่ะว่ากิจกรรมที่เขาทำมันมันตอบวัตถุประสงค์เขาไหม แล้วก็เราจะมีการเก็บภาพการจัดกิจกรรมของเขาค่ะเพื่ออัพข้อมูลแล้วก็สองมีการประเมินกิจกรรมประเมินในที่นี้คือให้น้องประเมินสิ่งที่ที่ตัวเองทำค่ะเราก็จะถามว่าก่อนมีการทำกิจกรรมเรามีเขามีการคุยไหมวางแผนงานยังไงใครมีบทบาทหน้าที่อะไรยังไงให้เขาประเมินตัวเองว่าทำได้ดีหรือยังเขาจะพัฒนายังไงอย่างนี้ค่ะเป็นการพูดคุยโดยที่ให้เขาประเมินตัวเองค่ะ
ใช้โจทย์ เอ เออาร์
ขอถามเนาะแสดงว่าลงพื้นที่เนี้ยลงในวันที่น้องจัดกิจกรรม
ค่ะ
แน่ๆเลยคือต้องลงช่วงเขาจัดเลย
ค่ะ
ใช่
ถ้าเราได้ลงเราก็จะทำ
แล้วก็เราต้องถ่ายรูปถ่ายอะไรด้วยที่น้องทำแล้วก็ เอ เอ อาร์ น้องว่าวันนั้นน่ะที่จัด
ค่ะ
งานเนี่ยแผนเราอยากให้เกิดอะไรขึ้นแล้วทำแล้วได้ไหมโดยที่ใช้วิธีชวนเขาคุยว่าประเมินตัวเองเพื่อที่จะหาวิธีแก้ปัญหาด้วยใช่ไหม
แต่ว่าบางที เอ อาร์ นี่จะไปอีกวันหนึ่งถ้าใกล้ๆก็จะไปอีกวันหนึ่งถ้าไม่ทันอะไรเงี้ย
ค่ะถ้าไม่ทันเหมือนว่าเรา เราจะดูว่าลักษณะกิจกรรมของเขาคือน้องจะเหนื่อยไหมเวลาจะข้ามไปหรือเปล่าคือเราจะไม่ฟิกตรงนั้นถ้าไม่ทันก็คือเราก็จะไปอีกวันหนึ่งไม่ก็หลังจากที่เขาจัดกิจกรรมก็มาพูดคุยกันใหม่ว่ายังไง
เขานิ่งแล้วที่จะ
อันนี้เป็นไฟบังคับที่ใช่ไหมที่จะต้องว่าเออมี เอ อาร์ แล้วแล้วแสดงว่าการเลือกลงพื้นที่เนี่ยลงเฉพาะช่วงน้องทำกิจกรรมป่ะหรือลงช่วงก่อนด้วยหรือว่า
มันจะมีมันจะเป็นมันจะไม่เหมือนกันค่ะเดี๋ยวจะ
แต่ละโครงการ
อ่าโอเค
แล้วก็ในการลงพื้นที่เราก็สังเกตพฤติกรรมทักษะชีวิตห้าด้านนะคะพี่เก๋ก็จะมีแบบฟอร์มของเขาให้เราได้เช็คว่าน้องอะไรยังไง
อืม นี่กี่ด้านนะแปด
คือการบ้านห้า
ห้า
ห้า
อันนี้อันนี้เอาจะมีตัวนี้ใช่ไหม
เรื่องมีเรื่องอะไรบ้างอ่ะ
เช่นการคิดการเข้าใจตัวเองและผู้อื่นการจัดการกับอารมณ์
ไม่เป็นตัวนี้ค่ะตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
การสื่อสารแล้วก็ความรับผิดชอบต่อสังคมอย่างนี้ค่ะ
เราก็บันทึก
พอเสร็จแล้วเราก็
แสดงว่าประเมินนี้มันจะเรื่องวัดผลมันจะมาด้วยกันทุกอันเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะถ้าเราไปทำอะไรเราก็ต้องมีว่ามีการบ้านกับ
ใช่ กับ
ติดตัวเราตลอดว่าน้องก็ทำอะไร
กับพี่
จริงๆทักษะชีวิตมันมีกี่ด้าน
ยังไง
ห้า
อ๋อก็คือถ้าเรื่องทำกิจกรรมนี่วัดทีเดียวเลยห้าด้าน
ค่ะ
แต่ว่าอาจจะไม่ครบทุกด้านก็ได้
อาจจะไม่เกิด
อาจจะไม่
มันเป็นบางทีข้อดีของมันค่ะคือเรามันเป็นกำลังใจของคนทำงานด้วยค่ะพอลงครั้งที่สองเวลาเราสังเกตเราเห็นครั้งแรกมันไม่มีแต่ครั้งที่สองมันมีเรารู้สึกว่าเฮ้ยน้องเขาพัฒนานี่มันคือตัวคนทำงานอาจจะดึงพลังนั้นเหมือนว่าเป็นกำลังใจให้ตัวเอง
อืมอืมน่าสนใจ
แล้วก็แนะนำการจัดกิจกรรมครั้งต่อไปเหมือนว่าเราดูแลว่าน้องขาดตกบกพร่องยังไงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งในการดูกระบวนการการทำงานค่ะเราจะดูว่าเขามีการดึงคนในชุมชนมามีส่วนร่วมไหมดึงทุนที่มีอยู่ยังไงอย่างเงี้ยค่ะจะดูกระบวนการว่าเขาเขาดึงชุมชนมามามาทำงานกับเขายังไงค่ะเราก็จะ
ลองยกตัวอย่างได้ไหมมินีที่มินีลงพื้นที่สักหนึ่งพื้นที่แล้วรู้สึกว่าอันนั้นน่ะโดนสำหรับเรา
เหมือน โดน ที่ลงไปหนักๆก็คือจะมีโรงเรียนท้องนาค่ะ แต่ว่าในส่วนโดนโดนไม่อย่างนี้ไม่รู้แต่ว่าที่เห็นก็คือ คือเหมือนน้องเขา
งี้นี่ทำยังไงตอนเอ่อก่อนลงแล้วพอลงไปนี่ชวนทำยังไงบ้างอะไรเงี้ย
ก่อนก่อนลงเราก็มีประสานเนาะว่าน้องจะทำกิจกรรมอะไรยังไง แต่ส่วนมากที่ ที่เจอเหมือนโรงเรียนนี้เขาไม่ได้แจ้งเราล่วงหน้าหลายวันเนาะก็เลยไม่ได้ลงไปคุยว่าเขาออกแบบกระบวนการยังไง คือวันนี้เขาจะจัดพรุ่งนี้จะจัดเขาโทรมาว่าเออก่อนหน้านี้เขาเขาเลื่อนพอเขาจะจัดโทรมาเลื่อน เราก็ลงไปลงไปเขาทำกิจกรรมยังไง เราก็ปล่อยเขาไปเลยค่ะ ไม่ได้ไป ไปฟิตไปอะไรเขาคือเราจะปล่อยจะดูน้อง แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาคุยว่าเออเขาทำอะไรแบ่งบทบาทหน้าที่ก่อนไหมก่อนทำก่อนทำกิจกรรมทำไหมซึ่งเหมือนน้องโรงเรียนท้องนาก็คือจะไม่มีบทบาทบทบาทหนักจะอยู่ที่พี่เลี้ยง แต่เราก็จะดูว่า แสดงว่าเขามองตัวเองว่าไม่ถนัดเรื่องนี้ค่ะ แต่เขาก็ดึงพี่เลี้ยงดึงคนในชุมชนดึงภูมิปัญญาชาวบ้าน ปราชญ์ชาวบ้านคนแก่ๆมามีส่วนร่วม เพราะว่าเหมือนตัวน้องเองก็คือไม่สามารถ อะไรอะอธิบายหรือว่าบรรยายสิ่งที่ ที่เป็นภูมิปัญญาได้ชัดเหมือนคนแก่เขาเลยจุดดึงจุดเด่นตรงนั้นมา
เสริมมินินิดนึงก็คือไอไอตัวติดตามเนี่ยมันมีติดตามสองสองสองรอบอะค่ะพี่ ติดตามในส่วนรอบแรกเนี่ยก็คือเราติดตามตอนระหว่างน้องทำกิจกรรม ติดตามว่าน้องไปถึงไหนทำอะไรไปเหมือนที่มินีเล่า แล้วก็มาติดตามรอบที่สองก็คือเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเราติดตามทุกโครงการอีกรอบนึงคือติดตามใหญ่เลยคราวนั้นก็คือตัวที่พี่เห็นด้านหลัง
เอามีเป้าหมายเฉพาะงั้นเดี๋ยวค่อยเล่าอันนั้นนะ
แต่ ค่ะอันนั้นอะเป้าหมายเฉพาะแต่ว่าติดตาม
อันนี้เป็นเหมือนช่วงขึ้นขาขึ้นโครงการของน้อง
ค่ะขาขึ้นโครงการแรกๆเริ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะติดตามถ้าน้องมีกิจกรรมเราก็ลงไป
อ่า
แล้วก็พอจัดกิจกรรมเสร็จเราก็ลงไป เอ เอ อาร์ อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเป็นติดตาม
นี้ลองถามมินีนะว่ามีเทคนิคเฉพาะไหมไอตอนลงไปเนี่ยของสำหรับส่วนตัวมินีนะเวลาลงไปตามน้องอะ มีเทคนิคเฉพาะไหมไอช่วงขาเนี่ยขาขึ้นโครงการเนี่ยทำยังไงอืม
ค่ะคือ สิ่งแรกที่ที่เหมือนว่าพยายามทำก็คือหนึ่ง ไม่ไม่ไม่ไปกดดันเขาเลย คือจะปล่อยแล้วก็ การชื่นชมเนาะก็คือชื่นชม เพราะเรามองว่าชื่นชมมันจะเป็นการเสริมแรงให้เขามองว่าสิ่งที่ตัวเองทำอยู่มัน มันใช่แล้วมันคือเขาอาจจะมอง ที่ลงพื้นที่ล่าสุดนะคะ คือลงพื้นที่เสริมศักยภาพแล้วก็ติดตามโครงการ ซึ่งเป็น คือต่อให้เขาจัดหรือไม่จัดกิจกรรมคือเราจะลง แต่ว่าก่อนลงคือเราจะประสานว่าเขาจะสะดวกมาคุยกับเราไหมยังไง แต่ถ้าวันวันไหนบังเอิญจัดกิจกรรมแล้วก็ได้ไปด้วย ทีนี้เราไปทำอะไรเราไปก็ติดตามผลการดำเนินงาน โดยให้เขา เอ อาร์ ตัวเองทั้งหมดตั้งแต่ที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันค่ะ ว่าทำอะไรยังไงเจอปัญหาอะไรไหมการทำงานดึงใครมามีส่วนร่วม ตัวเองทำดีหรือยังอยากให้พี่ไปช่วยตรงไหน แล้วก็จะทำยังไงให้แผนที่เหลืออยู่ทำได้เหมือนเดิมแล้วก็งานประสบความสำเร็จอะค่ะ
แสดงว่ามันมีชุดคำถามที่มินีพูด
ใช่
ใช่มีแนวมีแนวคำถามติดตามโครงการ
ไปเมื่อกี้นี้ อืม
ซึ่งพี่กีจะเป็นคนออกแบบแนวคำถามมาค่ะ แล้วก็เราก็จะคุย ซึ่งการพูดคุยก็อาจจะไม่ได้เป็นถามเนี่ยคือเป็นพูดคุยเรื่อยๆอย่างนี้ค่ะ ดึงเขามา ก็ตรงนี้ค่ะ เขาก็จะสะท้อนเลย บางคนก็ไปสอนเหมือนไอ้น้องกลุ่ม Delivery ไปเจอน้องเป็นยังไง เขาก็จะเล่าสิ่งที่เขาไปพบเจออย่างนี้ค่ะ แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้คือสิ่งที่เราจะถามเขาคือสิ่งที่เขาได้เรียนรู้จากกิจกรรมที่ผ่านมาค่ะ
เดี๋ยวชุดแนวคำถามจะให้ให้เก๋อธิบายให้ฟังแต่ว่าในส่วนนี้ก็คือเราวางแผนไว้เลยว่าเราต้องติดตามใหญ่หนึ่งครั้งคือน้องทำอะไร ต้องทำอะไรมาบ้างแล้วแหละต่อให้บางกิจกรรมยังได้นิดๆหน่อยๆแต่ว่ามันเป็นเหมือนการประเมินโครงการของน้องอะค่ะด้วยแล้วก็เป็นการติดตามแบบ เราอยากจะรู้ทั้งยี่สิบสองโครงการเลยให้มันเป็นแบบฟอร์มเดียวไปเลยว่าน้องไปถึงไหนอะไรยังไงซึ่งตรงเนี้ยเราพอเราลงไปเนี่ยเราได้เห็นอะไรหลายอย่างอย่างที่มินีบอกตอนแรกว่าเห็นการพัฒนาของน้องอะจากครั้งแรกที่เราเจอเขาเป็นแบบนึงแต่พอเราไปอีกครั้งนึงครั้งนี้แล้วด้วยชุดคำถามที่เก๋เขาออกแบบไปเนี่ยทำให้เราเห็นถึงพัฒนาการหลายอย่างเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างบางโครงการ สำเร็จถึงเป้าหมาย แต่บางโครงการเนี่ยเป้าหมายไม่ถึงไหนเลยแต่ตัวน้องอ่ะเปลี่ยนเยอะมากอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะเห็นในส่วนนั้น
ตรงนี้นี่เขาทำกี่เดือนแล้วเราถึงให้คืออันนี้เป็นเหมือนว่า ตรงกลางแล้วใช่ไหมถอดบทเรียนระหว่างกลางคือไปถอดน้องเลยใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ ก็
กี่เดือน
ก็ถ้าเป็นรุ่นหนึ่งเนี่ยเสร็จโครงการแล้ว
อ๋อฮะ
ก็คือครบครบระยะเวลาโครงการ
เหมือนไปปิดละ เออาร์
ใช่
ปิด
ถ้าเป็นรุ่นที่สองก็มาได้สี่เดือนรุ่นที่สามก็มาได้สองเดือนค่ะ
สี่เดือนเนาะเยอะ อันไหนลองเล่าเล่าอันนี้ได้ไหมครับว่าอันนี้มันคืออะไรทำไมถึงต้องทำเป็นแผนขนาดนี้อะไรเงี้ย
นี่ค่ะมีแผนการลงพื้นที่นี่ค่ะว่าเราเราก็จะมีการ ที่บอกว่าโทรประสานว่าเขาจะว่างอะไรยังไงวันไหนเพราะว่าเราจะได้ลงถูกว่าใครไปบ้างค่ะเราก็จะแบ่งถ้าเป็นโครงการเหมือนของโครห้าพี่พี่กล้วยเป็นพี่เลี้ยงแล้วก็ผู้รับผิดชอบหลักไปเลยคือพี่กล้วยแต่ว่าในนี้ก็คือถ้าไม่ไม่ได้ลงกลุ่มไหนคือจะลงทุกโครงการค่ะ แล้วก็เราก็มาดูว่าเราลงไปแล้วเราจะทำอะไรสิ่งสิ่งที่ คือเราประเมินโครงการน้องค่ะลงไปแล้วทำอะไรถ้าน้องดำเนินกิจกรรมมาแล้ว ช่วงหนึ่งเราก็จะมีให้เขา เอ อาร์ ติดตามโครงการของเขาค่ะสอง พอดีว่าลงครั้งนี้คือเรามีแผนว่าหลังจากโครงการสิ้นสุดโครงการค่ะจะมีการจัดเทศกาลการเรียนรู้แล้วก็ไปชี้แจงเรื่องนี้ด้วยมีการประสานเรื่องค่ายที่ผ่านมาด้วยค่ะ แล้วก็ แล้วก็เรามาดูว่าโครงการนี้มีการติดค้างอะไรไหมเช่นเอกสารการดำเนินงานเรื่องหลักฐานการเงินอย่างนี้ค่ะคือถ้าไม่มีคือเรา ก็จะไปเคลียร์ช่วงนั้นเลย คือทุกเหมือนว่าเราไปครั้งนี้คือให้เขาได้ทบทวนตัวเองด้วย แล้วก็อะไรที่เขายังค้างคากับเราค่ะ ต้องต้องเสร็จ มันก็แต่ละโครงการมันก็อาจจะมีประเด็นที่ต่างบ้าง เหมือนว่าที่เพิ่งทำประมาณสองสองเดือน หรือว่าเพิ่งทำไปสองกิจกรรมก็คือเรายังถอดทั้งหมดได้ไม่ไม่หมด
ถอดทั้งหมดไม่ได้
ค่ะ แล้วก็จะใช้ถอดทั้งหมดได้ไม่ได้ แต่เราจะใช้แบบ เอ ไอ อีกแบบหนึ่งที่แบบสั้นๆ แต่ว่าให้เขาได้ทบทวนตัวเอง แต่ที่เหมือนว่าเพิ่งทำได้สองครั้งสามครั้งเราก็จะมีธงโครงการไปเลย ทีนี้ก็จะทำธงของแต่ละโครงการไปเลย ก็จะให้เขาเช็คไปเลยค่ะว่า ตอนนี้เขาทำไปถึงไหน แล้วก็ทำแล้วได้อะไร เหมือนว่าเหมือนโครงการรอบที่สามค่ะ เรายังไม่ได้ลงกับเขาสักครั้งเลยเวลาเขาทำกิจกรรม ก็เลยลงไปคุยก็เอาธงโครงการเข้าไป แล้วก็เราจะดูว่าสตาร์ทครั้งแรกเขาทำอะไร เขาบอกถ้าเขาบอกว่าประชุม เราก็จะถามประชุมยังไง เราได้อะไรบ้าง เราก็จะเช็คเช็ค แล้วก็เราก็ให้ให้เขาเห็นว่าเอาธงให้เขาดูอะค่ะว่าเนี่ยน้องยังขาดนี้นะหนึ่งสองสามแต่ว่าเราก็จะบอกว่าเรื่องเวลาเราไม่ได้กำหนดว่าเขาต้อง fix ตามนี้ไปเลย แต่ว่าเขาจะทำยังไงล่ะให้ต่อไปนี้ ให้ให้ขั้นที่เหลือมันดำเนินงานไปได้จนถึงธงสุดท้ายของเขาอะค่ะ ว่าเขาจะทำยังไง ซึ่งน้องบางคนก็จะมีเหมือนอาสาพัฒนาอย่างนี้โครงการของเขาคือพระเทพจะเสด็จมาทำให้กิจกรรมที่จะทำในโรงเรียนโรงเรียนก็คือทำไม่ได้ น้องก็เลยเปลี่ยนแผนว่าในช่วงที่ว่าทำกับโรงเรียนไม่ได้ก็จะเปลี่ยนเป็นเอาแผนสามสี่ห้ามาเช่น ระดมเงินก่อนแล้วก็ศึกษาคือพัฒนาตัวเองไปก่อน พอถึงพร้อมเขาก็เลยตุ้มเลยก็คือเราจะเห็นเหมือนว่าการบริหารจัดการในโครงการนะคะ
ทำไมถึงต้องทำเป็นผังกับแผนอย่างนี้ขึ้นมามันมันช่วยอะไรของเราใครคิดออกแบบอันนี้อะไรอย่างเงี้ยมันมาได้ยังไงถึงต้องทำขนาดนี้
คือ แบบนี้คือมินีเป็นคนออกแบบค่ะว่าเราลงเราลงมติไว้ว่าเดือนนี้เดือนหนึ่งเราต้องลงทุกโครงการให้ได้ เพื่อเราจะได้รู้ว่าน้องทำอะไรยังไง เพื่อไม่ให้เหมือนว่ามันเป็นการช่วยตัวเองเหมือนกันค่ะ พอมีงานอีเวนต์เข้ามาป้าหนูก็จะดู <laughs> ตรงนี้ค่ะว่าเฮ้ยอ๋อไม่มีใครอยู่เนี่ยจะทำอะไรไม่ได้เขาก็จะมีการเหมือนว่าบริหารจัดการในในออฟฟิศอีกค่ะว่าเอาวันนี้ใครอยู่กี่คนส่วนที่เหลือจะรับอะไรยังไงคือจะมีการบริหารจัดการในออฟฟิศเกิดขึ้น
เพราะว่าบางทีบางทีกล้วยก็จะต้องเช็คอะค่ะว่าว่าใครคือมันจะหนึ่งที่ต้องให้นิมีทำทำตัวธงปฏิทินออกมาเนี่ยหนึ่งก็คือเรื่องของการบริหารในส่วนของฝ่ายบริหาร เรื่องของงบที่จะลงพื้นที่ เรื่องของเอ่อรถที่เราจะเช่าถ้าในส่วนของฝ่ายบริหารนะคะ หรือว่าเรื่องของคนที่อยู่ในในสำนักงานแล้วก็ต้องทำงานอย่างอื่นต้องเหมือนมีกิจกรรมอื่นซ้อนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเราก็จะดูได้ว่าเอออันนี้จะให้ใครไป อันนี้จะให้ใครทำในส่วนนี้แล้วก็ค่าใช้จ่ายทั้งหมดทั้งเดือนเท่าไหร่ ที่เราต้องประมาณการในการที่จะทำงานตรงนี้ แล้วก็ในส่วนของมินีเขาก็จะได้ ลง fix ตารางไว้ว่า คือเราได้เห็นด้วยค่ะ เหมือนว่าเขาถ้าเป็นตารางตัวสมบูรณ์จะอยู่ด้านล่าง ก็คือแยกสีเลยกล้วยก็จะรู้ว่าอ๋อวันนี้กล้วยมีต้องลงอันนี้นี้นะ วันนี้เก๋ต้องลงอันนี้นี้นี้มินีต้องลงอันนี้นี้นี้อย่างเงี้ยค่ะ เป็นงานตารางงาน
แล้วก็มันจะง่ายเวลาคือเราจะลงมันจะมีเอกสารใช่ไหมคะเราก็จะได้แยกเลยว่าวันนี้ลงไปเอกสารชุดนี้ไปนะใครรับผิดชอบใครเราจะแบ่งเลยใครนำน้องคุยใคร
ใครสังเกตพฤติกรรม
ใครสังเกตพฤติกรรมใครเก็บภาพ